แพทตกใจโดนโยงญาติพลอยแก๊งโหด นาฟยังงง งานเข้าถูกเล็งเป็นเรื่องอีกแล้ว 36 ปีไม่เคยเห็น ใครวะอยู่ดีๆก็เป็นหลานเรา แพทณปภาตกใจ แจงชัดๆ หลังโดนโยงพลอยหนึ่งในแก๊งโหด นาฟยังงง ถูกเล็งก่อเรื่องอีกแล้ว ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด คนโทรหา หลังจากที่ทนายรณรงค์แก้วเพ็ชรออกมาโพสต์ถึงเหตุการณ์แก๊ง 17 โจอุ้ม 3 เยาวชนไปขังซ่อนทรมานต่างๆนานาในบ้านเรือนไทย ย่านรามคำแหง พฤติกรรมโหดร้ายทั้งยังมีภาพโชว์ปืน อาวุธสงครามมากมาย โดยคนหนึ่งคือเติ้ลเคยเป็นนักแสดงซีรีส์ ส่วนผู้หญิงชื่อพลอย อ้างว่าตนเองเป็นหลานดาราสาวคนดัง โดยมีนามสกุลเดียวกันด้วยนั้น โดยทนายรณรงค์ออกมาโพสต์พร้อมให้ข้อมูล จนคนโยงไปยังดาราสาวคนดังอย่างแพทณปภาตันตระกูล เพราะมีนามสกุลที่คล้ายกัน ล่าสุดทางด้านสาวแพทณปภาเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สดขายของพร้อมกับขอชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าว พวกเธอเห็นข่าววันนี้ไหมที่เป็นข่าวดังที่บอกว่ามีน้อง3คนที่โดนจับไปขังที่บ้าน ไปรอให้ทนายท่านหนึ่งทำคดีให้ และไปร้องกับผบ.ตร.เสร็จ เรื่องนั้นก็ผ่านไป ก็คือมีการออกหมายเรียกจับแล้ว คนมารอมอบตัวแล้ว1แล้วถูกจับแล้ว3แต่โจทย์ทั้งหมดคือ 17 คน ที่ซอยราม 63 บ้านเรือนไทย โจทย์ 17 คน ที่รวบน้อง3คนไปที่บ้านเรือนไทย เป็นดาราซีรีส์ อีกหนึ่งเป็นหลานดาราสาวชื่อดัง แล้วทนายท่านนั้นมาพูดอักษรย่อเป็นพอนามสกุลตันตระกูล มีใครบ้างแพทณปภาปะ เสร็จงานเข้ากูเลย คนก็บอกว่าหลานแพทณปภา คนก็โทรหากูเลยโทรหานาฟอีก เพราะทุกคนเข้าใจว่านาฟเป็นหลานฉัน นาฟก็ยังงงว่าฉันไม่ได้ชื่อพลอย ฉันชื่อนาฟ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะฉะนั้นคนก็งงว่าพลอยคือใคร นักข่าวก็โทรหากูอีก ส่งรูปมาให้ดูอีก ว่ารู้จักคนนี้ไหม นี่ก็ไม่รู้จัก พลอยไหน อะไรยังไงเอ่ย เขาบอกว่าเป็นหลานแพทณปภา บ้านเป็นอิสลามและทำให้คนเชื่อไปใหญ่ว่าเป็นญาติแพท เพราะเขาเป็นแขก มุสลิมอิสลาม พูดอักษรย่อเพื่อ และบอกให้ออกมาพูดด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม กูงงมาก รู้จักก็ไม่รู้จัก งงมาก ทำไมต้องออกมาพูด คือแพทไม่รู้คนที่ชื่อน้องพลอย เขาก็พูดกับทุกคนว่าเขาเป็นหลานแพทณปภา ชื่อพลอยและเขาบอกว่าเขาใช้นามสกุลเดียวกันกับแพทคือตันตระกูล แล้วพลอยแฟนของอีเจ้าของบ้านพลอยคนนี้คนถูกกระทำเขาบอกว่าพลอยเป็นคนเอาไฟลนเขาตบหน้าเขาด้วย เดี๋ยวเราไปชมคลิปที่แพทและสาวนาฟเนี่ยได้ออกมาชี้แจงกันเลยดีกว่าค่ะ
คือตอนนี้พี่แพทเลยไม่รู้ว่าต้องฟ้องใครหรองง เพราะว่าคนที่เป็นทนายอ่ะท่านหนึ่งคนนั้นอ่ะ ที่เขาออกมาพูดอ่ะเพราะเขากล่าวอ้างจากคำของเด็กคนนั้น
เออ
แต่ว่าเขาก็ควรมาถามพี่แพทก่อนไง
แต่จริงๆอ่ะก่อนที่เขาจะออกสื่อจนมีชื่อเราไปอยู่ในข่าวแบบเนี้ยเขาควรถามแพทก่อนไหม
อืม
ว่ารู้จักกับเด็กคนนั้นจริงหรือเปล่า
ใช่ไม่ใช่ออกมาพูดแล้ว
เออ
ออกมาพูดเพื่ออะไรเพื่อให้เราออกมานั่งเป็นข่าวแล้วต้องมานั่งแถลงอย่างเงี้ย
ให้แพทออกไปพูด
จนกลายเป็นแบบเราต้องมานั่งถามคนในครอบครัวว่ารู้จักเด็กคนนี้ไหมคือเนื่องจากว่าเราอะไม่รู้แพทนับ เนี่ยคือสายตรงคือแพทนามสกุลตันตระกูลแต่นาปะเถาสิริพันธ์ใช่ไหมแต่แพทคือสายตรงคือหมายถึงว่าแพทอะก็งงมากว่าอยู่มา36ปีเนี่ย แพทไม่เคยเห็นหน้าเลย
อืม
แล้วแพทก็งงมากว่า ใครวะ อยู่ดีๆก็บอกเป็นหลานเรา
ใช่
แล้วทนายท่านนั้นก็บอกว่าน้องเขาพูด ตลอด ว่าเป็นหลานนักแสดงชื่อดังกระแสออก ทุกช่องข่าวออกแล้วอยู่ดีก็มีชื่อกูเนี่ยหลุดเข้าไปในนั้นเพียง่แค่ว่าคนที่ชื่อพลอยเนี่ยที่เป็นแฟนของอีเนี่ยคือเจ้าของบ้านเรือนไทย
ใช อืม
เนาะที่เขาเรียกกันว่าหัวโจกเนี่ย เขามีชื่อพลอยออกแล้วพลอยก็บอกว่าเขาบอกว่าออกพูดเลยนะคือทนายท่านเนี้ยเขาบอกว่า พูดชื่อแพทเลยว่าเป็นหลานแพทณปภา ซึ่ง พลอยคนเนี้ยตามที่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นโดนกระทำเนี่ยเขาบอกว่าพลอยเนี่ย ก็คือเป็นคนเอาไฟแช็กลนด้วยแล้วก็ตบหน้าเขาด้วย เราแบบอุ้ยตกใจมากทำไมมีชื่อเราแล้วเราจะไปอยู่อะไรวะงงไปหมดสืบเสาะเรื่องราวมาให้แล้วนะทุกคนนี่คือที่แรกที่เราจะพูด คือเนื่องจากว่าเราอะไม่รู้แพทนับ เนี่ยคือสายตรงคือแพทนามสกุลตันตระกูลแต่นาปะเถาสิริพันธ์ใช่ไหมแต่แพทคือสายตรงคือหมายถึงว่าแพทอะก็งงมากว่าอยู่มา36ปีเนี่ย แพทไม่เคยเห็นหน้าน้องพลอยเลย
อืม
แล้วแพทก็งงมากว่า ใครวะ อยู่ดีๆก็บอกเป็นหลานเรา
ใช่
แล้วทนายท่านนั้นก็บอกว่าน้องเขาพูด ตลอด ว่าเป็นหลานนักแสดงชื่อดัง ก็คือแพทณปภา
อืม
โดยที่เขาใช้นามสกุลตันตระกูล
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของสาวแพทณปภาและสาวนาฟที่ถูกโดนโยงเกี่ยวกับพลอยแก๊งโหดนั่นเองค่ะ งานนี้สาวแพทและสาวนาฟเนี่ยก็ได้ออกมาเคลียร์แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะว่าตนนั้นไม่เคยรู้จักกับสาวพลอยเลยค่ะ สาวแพทเนี่ยก็ยอมรับว่าตกใจมากกว่าทำไมมีชื่อเราสืบเสาะเรื่องราวแล้วสาวแพทและสาวนาฟเนี่ยก็คือสายตรงเลยแพทก็งงว่าอยู่มา36 ปีเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักน้องคนที่ชื่อแพทเลย แพทงงมากกว่าใครวะ อยู่ดีๆเนี่ยก็มีคนมาบอกว่าเป็นหลานเราทนายคนนั้นก็ได้พูดตลอดเวลาว่า น้องเขาเป็นหลานนักแสดงชื่อดังคือแพทณปภานั่นเองค่ะ งานนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ได้ออกมาเคลียร์แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ว่าไม่เคยรู้จักอย่างแน่นอนค่ะ และก็ต้องมารอติดตามดูกันว่าเรื่องราวนี้จะไปต่อกันอย่างไร จะเป็นยังไงต้องรอติดตามดูกันค่ะยังไงตามเพจมาดามเม้าท์นะคะ จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ